ມາມາມາ ມື້ນີ້ຊິມາຕຳບັກຫຸ່ງພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ກ່ອນອື່ນໝົດນີ້ ໝາກເຜັດໃສ່ລົງໄປ ໃສ່ເຜັດໆໂລດພີ່ນ້ອງ. ໝາກເຜັດແລ້ວ ແລ້ວກະແປ້ງນົວລົງໄປ ນ້ຳຕານລົງໄປ ແລ້ວກໍມາຕຳບາດນີ້. ມາໃສ່ໝາກຖົ່ວ ໝາກຖົ່ວຫຼັງບ້ານພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕົ້ມໝາກຖົ່ວແຊບໆ ມື້ນີ້ນະ. ບໍ່ຕ້ອງຕຳແຫຼກຫຼາຍພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ເວົ້າມານ້ຳລາຍແຕກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາກ່ອນ ນີ້ ຫຼັງຈາກນັ້ນແລ້ວກະໃສ່ໝາກເລັ່ນ ນີ້ ໝາກເລັ່ນແລ້ວກໍໃສ່ໝາກນາວພີ່ນ້ອງ. ມັກສົ້ມໃສ່ສົ້ມ ແຕ່ບໍ່ມັກສົ້ມປານໃດ ກໍໃສ່ສ່ຳພໍດີແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອືມ ຈັ່ງໃດຊິວ່າຕຳບັກຫຸ່ງບໍ່ມີເປືອກ ຊິວ່າຊັ້ນພີ່ນ້ອງ. ຫຼັງຈາກນັ້ນນີ້ກະນ້ຳປາແດກ ນີ້ ມັນຊິເປັນລົດຊາດຈັ່ງໃດບາດນີ້ ມາຍົວະກັນບາດນີ້. ໂອ້ ນ້ຳລາຍແຕກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອືມ ນີ້ ຂອງແທ້ເຮົາໃສ່ໝາກຫຸ່ງບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໃສ່ເບິດຄືຊິກິນບໍ່ເບິດດອກ ເອົາ ເອົາ ເອົາໜ້ອຍໜຶ່ງຊະ. ນີ້ ມາເດີພີ່ນ້ອງ ມາກິນນຳກັນເດີ ແຊບໆ ນົວໆ ນີ້ມື້ນີ້. ໂອ້ຍ ຜົມກໍຖືກໂຄມພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຊິມກ່ອນ ຊິມກ່ອນ. ໝາກຫຸ່ງນີ້ຊອຍເອົາແລ້ວມັນຈັ່ງແຊບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອືມ ແຊບໆ ພີ່ນ້ອງ. ອືມ ຫຼັງຈາກແຊບຕົວນີ້ແລ້ວກະອີລຸງຕຸງນັງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ ປາໝຶກກັບກຸ້ງລົງໄປ. ອືມ ສາດນ້ຳບາດນີ້ລະ.
นั่งแบบบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยนี่แหละคิดฮอดบ้านคิดฮอดเมืองก็นั่งซั่นแหละ น้อยนักสิได้มีหลังบ้านสิได้พี่น้อง สิเป็นให้เบิ่งแหน่ อืม เสียดายบ่มีหมากกระถินพี่น้อง ไป อืม นี่ข้าวเหนียวมีพร้อมพี่น้องเอ้ย มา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 พี่น้องมามามา นี่ ไปซื้อข้าวเหนียวมาแล้วก็เลยคิดอยากกินตำบักหุ่ง ได้ มาพี่น้องมามานั่งแบบบ่ต้องสุภาพพี่น้อง อืม แซ่บ มาแล้วมากินกัน โอ้ย เผ็ดๆแซ่บๆตำกี่ทีพี่น้อง เขากินน้ำบ่ได้เขาตำกี่ทีเอา อืม อืม แซ่บคักพี่น้อง แซ่บคักแซ่บงามมาเลยมากินกัน กินฮอดบ้านเนาะ กินเผ็ดๆสินะ พอหมู่พอคู่หลายๆคนตำมันสิกินหลายๆคนมันก็แซ่บอยู่พี่กินผู้เดียวกินเผ็ดไม่ไผกินน้ำไหลอะ อืม แซ่บๆเนาะมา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  อืม ปลาหมึกกับพอดีครับ อืม จังหวัดพี่น้องหมองเก่าหมองเดิม อืม คือมันแซ่บคักแซ่บแน่แท้ มาได้มาได้มากินนำกันพี่น้อง อืม แซ่บๆ อืม ชิมกุ้งนะ จะบาน อืม ข้าวก็เต็มหน่อย หิว ส่วนแล้วกินแต่ข้าวเจ้า บ่ได้เคยกินกันแล้วเราแบบโดนๆกินได้เนาะ อืมจะมาแซ่บจังเนาะ อืมมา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  บ้านเฮาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วแล้วบ่เนาะ ผู้มีไร่มีนา บางคนก็เสร็จแล้ว อืมเออ อยากขอโทษนะ ในการกินบ่สุภาพแล้วพี่น้อง มันแซ่บ อืม แซ่บหลายแซ่บหลาย ได้นั่งกินสินะ บ้านเฮานั่งซุ่มเนาะ ปูสาดกินสิโอ้ยจะแม่นว่ามันแซ่บ คือจะว่าแซ่บ อืมถาดพอไง ใครอยากนำมาเด้อมากินนำกันเด้อแซ่บๆเนาะ บ้านเฮายามเนาะปากซองเด้อพี่น้อง ก็จะเก็บกาแฟ กินซุ่มกันเสียหลายคนแซ่บ กินฮอดแต่หมู่หลายอยู่เพียง ถ้ากินกับส่วนน้อยก็สิกินเผ็ดได้เนาะก็มีแต่กินผู้เดียว คนในเรือนก็กินบ่ได้ อืม อืม แซ่บแซ่บแซ่บ ขี้มูกเริ่มนอนแล้วเผ็ด ว้ายข้าวก็ติดมือพร้อม เชิญเขาติดมือของขี้ค้านเลยนะ อืมมันก็เบิดเท่านั้นพี่น้องเอ้ยตำบักหุ่งปั่นข้าวเหนียวฮ้อนๆ อืม อืม มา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  ตอนเดียวกัน ข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงกับข้าวแลงสำคัญพี่น้องกัน เผ็ดแห้งหน่อย อืม ผู้บ่าวก็มาล่ะ <laughs> อืม ตำโซ่เสิร์ฟน้อง พอกันไหมคลิปหน้า เผ็ดๆแซ่บๆฮ้อนๆ อืมพอกันไหมคลิปหน้าพี่น้องบายฝากกด ซับสไครบ์ ได้เด้อ นี่จะมากินตำส้มเผ็ดๆอีกให้เบิ่ง บาย